ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Vibe แหล่งรวมรถแห่งอนาคตที่มาพร้อมสมรรถนะเหนือระดับ วันนี้เราจะพาไปพบกับ 2026 Toyota Corolla Cross รุ่นใหม่ล่าสุดในสีขาวสุดพรีเมียม ที่ผสานความหรูหราความแกร่งและเทคโนโลยีอัจฉริยะเข้าไว้ด้วยกัน ภายนอกของ Corolla Cross 2026 โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยกระจังหน้ารูปทรงใหม่ดูโฉบเฉี่ยว รับกับไฟหน้าเลดแบบคมชัดเสริมลุคเท่ล้ำอนาคตสีขาวเมทัลลิกดูสะอาดตาสะท้อนความหรูหราเหมาะกับทั้งแสงแดดธรรมชาติและไฟในโชว์รูม โครงสร้างตัวถังถูกออกแบบให้ลู่ลม ช่วยลดแรงต้านและเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมัน พร้อมมอบการขับขี่ที่ราบรื่น มองด้านข้างจะเห็นเส้นสายตัวถังที่เฉียบคม พร้อมราวหลังคาสีดำสไตล์สปอร์ต ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วแบบ 2 โทนเพิ่มความดุดัน และเมื่อจับคู่กับตัวรถสีขาวยิ่งดูโดดเด่น ช่วงล่างถูกยกสูงขึ้นเล็กน้อย เพื่อการควบคุมที่ดีในถนนหลากหลายสภาพ ไม่ว่าจะในเมืองหรือถนนต่างจังหวัด ด้านท้ายออกแบบใหม่หมดจดไฟท้ายเลดเชื่อมต่อกันด้วยแถบโครเมียมกลางฝากระโปรงท้าย เสริมความหรูอย่างลงตัวกันชนหลังดูแข็งแกร่งกว่าเดิมฝาท้ายไฟฟ้าเปิดปิดได้สะดวกเหมาะสำหรับคนที่ต้องถือของหรือสัมภาระหลายชิ้น ภายในห้องโดยสารมีความหรูหราแบบเรียบง่าย เบาะหนังแบบทูโทนพร้อมวัสดุนุ่มพิเศษสีขาวแซมตามจุดต่างๆ ช่วยให้บรรยากาศภายในดูกว้างขวางและสบายตา หลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาเพิ่มความโปร่งโล่งเหมาะมากกับอากาศของเมืองไทย แผงหน้าปัดดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้วสามารถปรับแต่งได้ตามสไตล์ผู้ขับ ส่วนจอกลางแบบลอยขนาด 10.5 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบสั่งการด้วยเสียงอัจฉริยะ ที่ช่วยให้คุณควบคุมทุกอย่างได้ง่ายแค่พูด เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศเพิ่มความสบายขณะขับขี่ผู้โดยสารด้านหลังก็ได้รับความสะดวกไม่แพ้กัน มีช่องแอร์และช่องชาร์จ USB-C เบาะหลังพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ เหมาะกับทริปครอบครัวหรือช้อปปิ้งวันหยุด ด้านเครื่องยนต์ 2026 Corolla Cross มาพร้อมขุมพลังไฮบริดรุ่นใหม่ล่าสุดเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร Dynamic Force Hybrid ให้กำลังรวมประมาณ 190 แรงม้า แต่ประหยัดน้ำมันเยี่ยมใช้ได้สูงสุดถึง 24 กิโลเมตรต่อลิตร และยังสามารถขับด้วยไฟฟ้าล้วน EV Mode ได้ในระยะสั้นๆ ระบบช่วงล่างใช้แพลตฟอร์ม TNGA-C รุ่นใหม่ที่ให้ความมั่นคงในการเข้าโค้งและความสมดุลบนถนนทั่วไป พวงมาลัยไฟฟ้าตอบสนองได้ไวช่วยให้การขับขี่ทั้งในเมืองหรือขึ้นเขาเป็นเรื่องง่าย ด้านความปลอดภัยโตโยต้ายกระดับด้วยชุด Toyota Safety Sense 3.0 ที่ประกอบไปด้วยระบบป้องกันการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางระบบเตือนมุมอับและระบบเตือนขณะถอยหลังนอกจากนี้ยังมีระบบกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้จอดในที่แคบได้อย่างปลอดภัย เทคโนโลยีอื่นๆ ยังมีที่ชาร์จไร้สายระบบเสียง JBL 9 ลำโพงระบบสตาร์ทรถโดยไม่ใช้กุญแจและกระจกมองหลังแบบดิจิทัลที่สามารถสลับระหว่างกล้องและกระจกได้ โตโยต้ายังปรับปรุงการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารให้เงียบขึ้น แม้ใช้ความเร็วสูงทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายตลอดการเดินทาง Corolla Cross รุ่นใหม่นี้เหมาะกับทั้งครอบครัว คนทำงานหรือคนที่ชอบการผจญภัยด้วยดีไซน์สปอร์ตหรูระบบเชื่อมต่อทันสมัย และความสะดวกสบายเหนือระดับจึงไม่แปลกที่รุ่นนี้จะกลายเป็น SUV ที่น่าจับตามองที่สุดในตลาดรถเมืองไทย ถ้าคุณชอบรถรุ่นนี้และอยากติดตามรีวิวรถอนาคตเพิ่มเติม อย่าลืมกดไลค์แชร์และกด Subscribe ช่อง Auto Vibe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดรถรุ่นใหม่สุดฮิตในประเทศไทย ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่กับรีวิวรถเจ๋งๆได้ที่ Auto Vibe เท่านั้น ขีดขีดขีด หากคุณต้องการให้แปลงเป็นคำโปรย YouTube หรือแฮชแท็กภาษาไทยด้วยแจ้งได้เลยครับ